สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ภายในรถนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขายึดแผงนะครับ ก็ติดตั้งแผงด้านบนนะครับ แล้วก็ร้อยสายไปด้านหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นสายบวกกับลบนะครับ ก็เข้าไป ด้านในรถนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีชุดกล่อง ควบคุมนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ ตอนนี้ก็จะเก็บแบตเตอรี่นะครับ ก็นี้จะเป็นกล่อง control นะครับ แล้วก็จะมี สายไฟยังไม่ได้เก็บนะครับตอนนี้ เรามาดูที่กล่องควบคุมนะครับ กล่อง control นะครับ ตอนนี้เราก็เปิดไฟจากแบตก่อนนะครับ ไฟจากแบต เข้าไปเลี้ยงกล่องก่อนนะครับ อ่า ไฟจากแบตเข้าไปเลี้ยงกล่องเสร็จ นี่ครับ สิบสองโวลต์ แล้วก็เปิดไฟจากแผงนะครับ สังเกตว่าเวลาเปิดไฟจากแผงนะครับ จะมีรูปพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ครับ ก็คือชาร์จไฟเข้าที่แบตแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ตอนนี้อยู่ในเมนูเปิดใช้งานแบบแมนนวลนะครับ ก็คือว่าเมื่อเราจะใช้ไฟก็คือเราต้องกดปุ่มนี้ ก็จะสามารถใช้ไฟจาก ยู เอส บี ได้เลยนะครับ ถ้าเรากดก็เป็นปิดนะครับ แล้วก็เมนูนะครับ ตอนนี้ก็คือชาร์จ เราตั้งไว้ให้ชาร์จที่ สิบสามจุดแปด นะครับ ไม่เกินนี้ เมนูต่อไปก็คือไฟออกจากแบตเตอรี่ สิบสองจุดหก นะครับ แล้วก็ให้ตัด ถ้าเกิดว่าแบต เหลือ สิบ โวลต์นะครับ ตั้งได้นะครับ ตัวนี้ตั้งได้ ถ้าแบตเหลือ สิบจุดเจ็ด ก็คือให้ตัด ไม่จ่ายไฟตัวนี้นะครับ โหลด ไม่จ่ายโหลด แล้วก็ ตัวนี้ตั้งเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือแมนนวลนะครับ เปิดปิดเอา ถ้าตั้งเป็นศูนย์ ตั้งเป็นศูนย์น่าจะ เป็นระบบออโต้นะครับ กดอีกทีก็เป็นชนิดแบตนะครับ เราสามารถเลือกได้ ก็ดูตามคู่มือได้เลยครับ ก็จะมีแบตน้ำแบตแห้งนะครับ แล้วก็นี่คือหน้าหลัก ตอนนี้ก็จากแผงชาร์จเข้าแบตอยู่นะครับ ถ้าเรากดเปิด ก็จะมีลูกศรหลอดไฟขึ้นมานะครับ กดอีกทีนึงก็ปิด สมมุติว่าเราจะให้ ตั้งชาร์จเกิน สิบสาม เราก็ กดค้างไว้ให้กระพริบนะครับ อ่า พอพริบเสร็จเราก็สามารถตั้งได้ว่า ให้ชาร์จไม่เกิน สิบสามจุดแปด สิบสามจุดเก้า สิบสามจุดเจ็ด ได้ครับ ผมตั้งเป็น สิบสามจุดแปด แล้วก็กดค้างไว้นะครับ กดค้างจนหยุดกระพริบนะครับ อ่า แล้วก็ ไฟที่ต้องการจะออกจากโหลดนะครับ เราก็เลือกได้ว่าจะให้ออกเท่าไหร่ อันนี้ก็คือออก สิบสอง โวลต์นะครับ จากโหลด ตั้งได้เหมือนกันครับ อ่า เราก็ตั้ง ตัวนี้คือถ้าแบตเหลือ สิบ ก็คือให้หยุด หยุดใช้โหลดนะครับ เราก็ตั้งได้นะครับ เอาสัก สิบ สิบจุดแปด สิบจุดหก ก็ได้ครับ ผมตั้งไว้ สิบจุดหก แล้วกันครับ ตัวนี้ก็เป็นชนิดของแบตนะครับ ตอนนี้ผมปรับไว้เป็นแบตน้ำนะครับ ก็จะมีแบตน้ำ แบตแห้งนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ ก็ต้องเช็คคู่มืออีกทีหนึ่งครับว่า ศูนย์คือแบตอะไรครับ หนึ่งคือแบตอะไร มันจะมีน่าจะเป็นแบต แบตแห้ง แบตน้ำ แล้วก็ เป็นเลขศูนย์นะครับ ส่วนมากก็คือจะใส่เป็นเลขศูนย์นะครับ แล้วก็อันนี้คือ อันนี้คือหน้าเมนูนะครับ ปกติ จะอยู่ในหน้าเมนู กดใช้ไฟ กดปิดไฟ ถ้าเราอยู่หน้าอื่นก็จะ จะกด จะกดใช้ไฟไม่ได้นะครับ ต้องอยู่หน้า เมนูครับ หน้านี้ก็คือตอนนี้ยังชาร์จอยู่ครับ ถ้าผมตัดเบรกเกอร์ ตัดเบรกเกอร์ อ่า โซล่าเซลล์นะครับ ดูครับ เวลาผมตัดเบรกเกอร์นะครับ จะเป็นรูปพระจันทร์เลยครับ พระจันทร์ขึ้น ก็หมายความว่าไม่มีกระแสไฟ จากแผงเข้ามาที่ตัว control นะครับ เป็นรูปพระจันทร์ ผมเปิดก็จะชาร์จปกติครับ มันก็จะลองชาร์จแบตดูนะครับ นี่ครับก็ กดเปิดก่อนนะครับ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี นะครับ อ่า ชาร์จเข้าแล้วนะครับ กด ปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ด้านในก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะบอกสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ตาม หัวข้อเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟ จากแผงกันนะครับว่า กี่โวลต์นะครับ ก็วัดไฟจากแผงนะครับ แรงดันไฟจากแผงนะครับ สิบสอง นะครับ สิบสอง จุดห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ไฟจากแบตนะครับ สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะปิดแผงก่อนนะครับ ปิดแผง แล้วก็ปิดแบตนะครับ เราวัดไฟจากแผงใหม่นะครับ ตอนนี้แผงก็ โวลต์ลอยนะครับ ได้ สิบห้า นะครับ สิบห้าเก้าศูนย์ นะครับ ก็จะเปิด ไฟจากแบตก่อนนะครับ เปิดไฟจากแบตไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็ เปิดไฟจากแผงนะครับ ก็โวลต์ก็จะ drop ลงไปนะครับ เหลือ สิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็วัดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ สิบสองจุดเจ็ดห้า ก็วิธีการตัดไฟก็ควรจะตัดไฟจากแผงก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดจากแบต วิธีการเปิดก็ เปิดไฟจากแบตก่อน แล้วค่อยเปิดไฟจากแผงเข้าไปนะครับ เพราะว่าตัวกล่อง control นี้ต้องใช้ไฟเลี้ยงก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีไฟจากแผงที่วิ่งเข้าไป อาจจะมีโวลต์ที่สูงนะครับ ตัวกล่อง control นี้ก็จะมีบอกนะครับที่คู่มือนะครับว่า สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ มีตั้งแต่ สิบห้า แอมป์ สามสิบ แอมป์ สี่สิบ แอมป์นะครับ ก็มีให้เลือกใช้นะครับ ถ้าแอมป์สูงก็ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ ก็รถไม่ได้จอดตากแดดครับ รถก็ จอดอยู่ในโรงนะครับ มีแสงแดด ที่ส่องผ่านเข้ามานะครับ แค่นั้นนะครับ มีแสงแดดเล็กน้อยนะครับ ก็ยังสามารถ ชาร์จไฟได้นะครับ ยังชาร์จได้ เป็นแผงแบบอ่าโมโนนะครับ นี่นะครับ สิบสองโวลต์นะครับ พอดีว่า อ่าไม่ได้วัดแอมป์ให้ดูนะครับ ตัวนี้ สิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ เราลองตัด จากแผงก่อนนะครับ อันนี้คือตัด ก็ตัดจากแผงนะครับ ตัดไฟจากแผงนะครับ ดูโวลต์นะครับ สิบห้า เก้า เจ็ด ก็ลองเปิดนะครับ เหลือ สิบสอง นะครับ ถ้าชาร์จนะครับจะเป็นรูปพระอาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดว่าแผง อ่าไม่มีไฟไม่มีแสงนะครับ ชาร์จไม่ชาร์จนะครับ ตอนคืนก็จะ เป็นรูปพระจันทร์แบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ